สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ 23 ปีกา 2566 นะ อากาศหนาวขึ้นมา แล้วนะครับตอนนี้หนาว ก็เลยลงสายเลยช่วงนี้ 8 นาฬิกา ก็สายหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเรามาพบกันใน การเล่น ออกกำลังกายท่ากายบริหารร่างกาย6ท่า ประจำทุกวัน นะครับ ยังจำได้ไหมเอ่ยมาวันนี้เรามาเอากัน ออกกำลังกายสักหน่อยนะหน้าหนาว แต่ว่าเราก็ต้องออกนะครับ การออกกำลังกายเป็นการยาวิเศษชนิดหนึ่ง6ท่าท่าแรกก็วอร์มเลย วอร์มเอาให้ร่างกายขยับเขยื้อน หายเจ็บหายปวดนะฮะ ปีใหม่ใกล้ถึงแล้วปีเก่าก็กำลังจะผ่านไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายกันทุกเช้าเห็นคลิปนี้แล้วก็เล่นตามเลยนะครับเปิดแล้วก็เล่นตามเลย นะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ มันเป็นการออกกำลังกายเบาๆก็เชิญชวนนะครับ วอร์มเครื่องแล้ว เขย่ามือเขย่าขาบ้างแขนบ้างข้อเท้า นี่คือการวอร์มแต่ก็เป็นท่ากายบริหารอีกท่าที่หนึ่งนะครับ คือแกว่งแขนขึ้นลงนะฮะ ท่าต่อไป หงายมือฝ่ามือขึ้นกางแขนบิดลำตัว บิดลำตัวสักหน่อย1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5นะครับอันนี้เอา5ยก เพราะเราจะกระชับเวลาฮะ ให้มันสั้น ลงสักนิดหนึ่ง วันคลิปมันยาวเกินไปนะ ท่าต่อไปท่าที่3ก้มตัวที่ศอก นะครับ มือประสานที่ท้ายทอยนะฮะ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2หยุด ครับก็ ท่าที่อะไรแล้วครับ ท่าที่สามนะ ก้มตัวติดศอกท่าต่อไปท่าที่สี่ มาหมุนเอวกันบ้างนะ ทางขาออกมือค้ำเอวนะฮะ หมุนไปทางซ้ายก่อนนะสัก10 รอบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า10ทางขวาบ้างครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเคครับ หลังจากออกกำลังกายตัวนี้แล้วก็ใครอยากจะออกเพิ่มครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไปทำตามนะครับ ดูคลิปแล้วก็ทำตามเลยท่าต่อไปเป็นท่าที่ห้านะครับ ท่าที่ห้าจำได้ไหมเอ่ย ท่าอะไรครับก้มล้วง ยกมือขึ้นฝ่ามือหันเข้าหากันทางขาออกเช่นเคย ก้มลงไปก้มล้วงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ครับก็ท่าที่ห้า ต่อไปก็จะเป็นท่าสุดท้าย จำได้ไหมเอ่ยท่าอะไร ท่าสุดท้ายยกมือมาหัวแม่มือเกาะกันนะแบนไปข้างหน้า แบมือไปข้างหน้า ยกขึ้นแนบหู เขาเรียกว่าท่าเอี้ยวตัวไปทางข้างไปทางซ้ายก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามหยุด ก็จบไปแล้วนะครับหกท่า ก็จะมีท่าพิเศษของเราทุกวัน กันไหล่ติดนะท่าชกลมกาดมวยนะครับ ชกไปข้างหน้าไม่ต้องโยตัวไปข้างหลังนะชกไปข้างหน้าเลยหนึ่งชกลมสองสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10แล้วมันจะหลุดออกนะครับถ้าไหล่ติดนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า 10ครับว่าวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับหกท่า ท่าการบริหารประจำวันของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปีเก่าก็จะผ่านไปแล้ว ปีใหม่กำลังจะ เข้ามาขอให้ทุกคนโชคดีปังๆทุกคนนะครับ